นมชมพูทูโทนหรือว่านมเย็นทูโทนนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ เราเอาแก้วที่จะชงมาทำเลยนะคะ ใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยลงไปแก้ว 16 ออนซ์ 30 ml แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml นะคะ จากนั้นใส่นมข้นหวานแก้ว 16 ออนซ์ 15 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ใส่ 20 ml นะคะ ตรงนี้หวานมากน้อยปรับเพิ่มรสกันได้นะคะ แล้วก็ใส่นมจืดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใส่ 30 ml แก้ว 22 ออนซ์ใส่ 40 ml นะคะ คนให้เข้ากันทั้ง2แก้วเลยจ้า เราจะทำส่วนด้านล่างให้มีน้ำหนักเยอะกว่าด้านบนนะคะ อันนี้คือเราผสมด้านล่างก่อนจะเป็นนมชมพูค่ะ ด้านบนเราจะใส่เป็นนมสดนะคะ พอคนเข้ากันแล้วก็ใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว แล้วก็รินนมสดลงไปนะคะ
แก้ว 16 ออนซ์ใส่ไป 80 ml ค่ะ แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ใส่ลงไป 100 ml นะคะ จะได้นมสีชมพูแล้วก็สีขาวเป็นทูโทนค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ทำดื่มเองก็ได้ ทำขายก็ดี สุดยอดเลยล่ะค่ะ